สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ร้อยตะวันพันดาวยังนำคุณผู้ชมตะเวนท่องเที่ยวบนเกาะ LANGKAWI นะคะ คลิปนี้นำไปสัมผัสกับ LANGKAWI CABLE CAR ที่สร้างไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้นั่งกระเช้าไปชมวิวบนยอดเขาสูง ซึ่งก็เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดบนเกาะ LANGKAWI ค่ะ และก็ไม่ผิดหวังนะคะ เพียงแค่เดินเข้าประตูก็ประทับใจในบรรยากาศโดยรอบที่สร้างอาคารและตกแต่งบริเวณให้เป็นที่น่าสนใจ เคเบิลคาร์หรือกระเช้าลอยฟ้า ประกอบด้วยกระเช้าที่มีเสาเพียง2เสา โดยจุดที่ชมวิวมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 700 เมตร สายเคเบิลหรือสลิงยักษ์โยงยาวสูงและชันกว่าที่เกนติ้งไฮแลนด์แบ่งจุดชมวิวออกเป็น2ช่วง หลายคนที่เคยเข้าใจว่าการสร้างเคเบิลคาร์หรือกระเช้าชมวิวจะมีการตัดไม้ทำลายป่าทำให้เสียสภาพแวดล้อม แต่หากได้มาเห็นที่นี่แล้วไม่ใช่อย่างที่คิดเลยนะคะ เพราะเสารับน้ำหนักแต่ละต้นสูงโผล่พ้นยอดไม้ และกระเช้าก็ลอยสูงเหนือยอดไม้หลายเมตรทีเดียว เมื่อชะโงกมองไปที่โคนเสาก็จะไม่เห็นช่องว่างที่แสดงถึงการตัดไม้รอบๆเสาแต่อย่างใด ส่วนสภาพป่าที่นี่เมื่อมองลงไปสมบูรณ์มากๆทีเดียวล่ะค่ะ เขียวชอุ่ม บริเวณหน้าผาก็มีน้ำตกที่ไหลลงจากผา มองเห็นตั้งแต่ไกล สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก และถ้าหากเรากวาดสายตามองออกไปให้ไกลๆ ก็จะเห็นเกาะเล็กๆ2เกาะอย่างชัดเจน LANGKAWI CABLE CAR หรือกระเช้าลอยฟ้า ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ยิ่งใหญ่ตระการตา และถือว่าใหญ่และสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ว่าได้ โดยการควบคุมดูแลการก่อสร้างโดยดร.มหาเทโมฮัมหมัดด้วยตัวของท่านเองนะคะ จึงทำให้กระเช้าลอยฟ้านี้ได้รับการก่อสร้างด้วยความมาตรฐานระดับสากล เพื่อเป็นที่รองรับนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมความงามของทัศนียภาพของเกาะเก่งต่างๆ แห่งท้องทะเลอันดามันค่ะ อิ่มตัวจากการนั่งกระเช้าลอยฟ้าแล้ว ก็แวะมาชม PASIR HITAM ซึ่งเป็นภาษามาเลแปลว่าทรายดำที่หาดทรายดำค่ะ หาดทรายดำแห่งนี้เกิดจากตะกอนพัดพาของแร่ทัวมาลีน อิมเมไนท์และเซอร์คอน จึงเกิดเป็นตะกอนในทะเล เมื่อคลื่นซัดสาดเข้าหาฝั่ง ตะกอนเหล่านี้จะผสมกับเม็ดทรายกลายเป็นสีดำ หาดทรายดำมีระยะทางยาวเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น ถัดจากนั้นก็จะเป็นหาดทรายสีปกติทั่วไปค่ะ หาดทรายเจอนัง เซอนัง หรือซีนัง ก็เป็นอีกหนึ่งชายหาดบนเกาะ LANGKAWI ที่งดงามและได้รับความนิยมมากที่สุดบนเกาะ ตลอดแนวชายหาดเรียงรายด้วยโรงแรม บังกะโล และรีสอร์ทสวยๆหลายแห่ง รองรับนักท่องเที่ยว ยามเย็น นักท่องเที่ยวก็จะลงมาเล่นน้ำ มีกิจกรรมหลายชนิดให้นักท่องเที่ยวได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่ เป็นการผ่อนคลายท่ามกลางบรรยากาศแสนสบาย ทัศนียภาพก็สวยงาม LANGKAWI วันนี้มีจุดขายหลายแห่งทีเดียว หากจะแวะไปเที่ยวก็ต้องศึกษาข้อมูลล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญไป เที่ยวรอบเกาะ 1 วันหรือ 2 วัน ก็เท่ากับถึง LANGKAWI ทั้งเกาะแล้วล่ะค่ะ